อ่า นะ
ครับมาคุณผู้ชมทีนี้เราไปดูอีกเรื่องราวหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็มี
ค่ะ
application ใหม่พอพูดถึงเราพูดถึงฟาร์มดีไม่ใช่ความดีที่เขาแบบว่าวัยรุ่นมาแบบฟาร์มดีนี้ไม่ใช่นะ
อ๋อ
<laughs> ฟาร์มดีที่ว่าก็คือฟาร์มนี่แหละที่บอกว่ามี
ค่ะ
ข้อมูลดีๆเนี่ยให้กับคุณผู้ชืม
อ ม
คือลักษณะเนี่ยมันจะเป็นแอปพลิเคชันนะฮะอันนี้เราได้เป็นโบชัว
ค่ะ โบรชัวร์
มาจากศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาตินะครับนี่ก็จะเป็นมีจริงๆมันมี2แอปพลิเคชันก็คือมีฟาร์มดีกับราคาฟาร์มนะฮะแต่วันนี้เราจะขอนำเสนอตัวไม่ใช่ตัวนี้สิตัวนี้แหละ
ค่ะ อืม ฟาร์มดี
ฟาร์มดีนี่แหละคือเป็นแอปพลิเคชันที่จะให้กับทางคุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะวางแผนการผลิตได้และก็รวมถึงถ้าหากว่าคุณมีเนื้อที่กี่ไร่กี่ไร่ก็จะมาดูกันว่าผลผลิตควรออกมาเท่าไหร่อะไรยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ก็คือให้วางแผนการผลิตล่วงหน้าถูกไหม่แล้วก็ดูด้วยว่าคู่แข่งรอบๆเราเนี่ยมีใครปลูกอะไรเหมือนเราหรือเปล่าแล้วก็ตลาดเนี่ยเขาต้องการซื้ออะไรกันแน่ใช่ไหมคะ
ใช ครับ ก็คือนำตลาดนำการผลิตนั่นเอง
โอ้โหเก๋ไก๋เอาไปดูแอปนี้กันค่ะ
ไปเชิญครับ
เพียงเกษตรกรโหลด application ฟาร์มดีทั้งจากระบบ Android และ iOS ที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรจัดทำขึ้น แอปฟาร์มดีเป็นแอปที่ถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญทำให้เกษตรกรที่ต้องการรู้ข้อมูลด้านการเกษตรทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืช หรือเลี้ยงสัตว์ประเภทไหนก็ตามได้อย่างแม่นยำถูกต้องตรงเวลา เพราะเป็นข้อมูลที่ถือว่าเรียลไทม์ที่สำคัญยังเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจขั้นสุดท้ายให้เกษตรกรว่าควรจะผลิตสินค้าที่ทำอยู่ในปัจจุบันหรือไม่ หรือควรเปลี่ยนรูปแบบการทำเกษตร ปลูกพืช หรือเลี้ยงสัตว์เสริมหรือทดแทน เพื่อทำให้เกษตรกรได้มีความหวังว่าการทำการผลิตของพวกเขา จะมีรายได้สามารถลืมตาอ้าปาก ไม่ต้องพึ่งพาฟ้าฝนเพียงอย่างเดียว วิธีการจะเรียกใช้ข้อมูลเบื้องต้นถือว่าไม่ยากเลยค่ะ เปิดมาหน้าแรกก็จะบอกให้กรอกข้อมูลจังหวัดที่อาศัย กรอกข้อมูลเนื้อหาที่ทำการเกษตร แล้วทำการบันทึกข้อมูล หลังจากนั้นเลือกประเภทกลุ่มสินค้าซึ่งจะแยกรายละเอียด เลือกรูปแบบของความต้องการที่ต้องการวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งจะมี 3 รูปแบบ ทั้งการเกษตรแบบดั้งเดิม หรือการปลูกแบบผสมผสาน หรือเปลี่ยนรูปแบบทำเกษตรกรแบบใหม่ ข้อมูลที่ถูกบันทึกจะถูกนำมาคำนวณต้นทุนการผลิตกำไรจากการผลิตเมื่อเทียบกับภาวะตลาดในปัจจุบัน รวมไปถึงราคาในตลาดโลก เพื่อให้เกษตรกรได้ใช้เปรียบเทียบและมองทิศทางในอนาคตในการผลิตได้อีกด้วย
ตัวหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับแต่ว่าก็คงต้องขอให้รออีกสักระยะหนึ่งนะครับเคยทำเสร็จแล้วล่ะครับแต่ว่าเอาไปทดลองของที่เราทำใหม่เนี่ยเราก็ไปทดลองคุยกับเกษตรกรไปลองในพื้นที่ทุกภูมิภาคนะครับก็เอามาปรับปรุงให้สามารถใช้ได้ง่ายมากขึ้นอันนี้ชื่อว่าฟาร์มดีหรือฟาร์มดีไซน์อันนี้อยากจะแนะนำเกษตรกรจริงๆมันจะตรงกับนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในปัจจุบันเพราะว่าวันนี้ต้องยอมรับนะครับจากสถานการณ์โควิดนะครับจากสถานการณ์ โรคระบาดต่างๆที่เกิดขึ้นภัยพิบัติทางธรรมชาติรวมถึงปัญหา ความขัดแย้งระหว่างประเทศในต่างประเทศนะครับ สงครามทางด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศอย่างเงี้ยทำให้อยากให้เกษตรกรต้องติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็ต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลาวันนี้คุณเคยปลูกข้าวอย่างเดียวคุณก็ต้องมาดูว่าการปลูกข้าวอย่างเดียวมันให้ผลตอบแทนคุณคุ้มหรือเปล่าในปัจจุบันถ้าคุณปลูกข้าวคุณมีที่ดิน30ไร่คุณปลูกข้าวสัก30ไร่เลยเป็นเชิงเดี่ยวเนี่ยถ้าเกิดข้าวราคาลงคุณก็ลำบากเลยนะครับแต่ว่าคุณแบ่งพื้นที่ของคุณไปปลูกพืชอย่างอื่นนะครับที่ให้ผลตอบแทนสูงนะครับดีกว่าข้าวด้วยนะครับให้ ผลตอบแทนที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้และเหมาะสมกับพื้นที่ ตลาดมีความต้องการอย่างนี้ก็น่าสนใจ
เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรย้ำว่าแอปนี้ใช้ไม่ยาก สิ่งที่ออกแบบคือทำให้คนใช้หรือเกษตรกรบ้านเราที่มีอายุเฉลี่ย 55 ปี ใช้ง่ายที่สุดไม่ซับซ้อน เพื่อให้ทันสถานการณ์ และกล้ารับประกันได้เลย ว่าจะช่วยให้เกษตรกรสามารถขายสินค้าได้ในราคาที่ถูกต้องเหมาะสมและใช้ผืนแผ่นดินที่ทำกิน ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ประโยชน์สูงสุดคือรายได้ที่เพิ่มขึ้น ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนทดลองให้เกษตรกรทดสอบ และปรับปรุงหน้าแอปให้ทันสมัยเข้าใจง่าย คาดว่าจะเรียบร้อยเพื่อให้เกษตรกรได้ใช้ในกลางปีหน้า
สำนักงานเศรษฐกิจให้ความสำคัญนะครับพยายามออกแบบ นะครับให้คนที่ใช้ไม่เป็นและใช้เป็น ถ้าเราไปออกแบบให้นักวิชาการใช้เนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาแต่นี้ถ้าเป็นเกษตรกรและยิ่งถ้าเป็นเกษตรกรรุ่นเก่า วันนี้เกษตรกรบ้านเราอายุเฉลี่ย55ถ้าต้องมานั่งกดแล้วมายุ่งยากกรอกตาราง1ตาราง2 3 4มันไม่ work ครับเราพยายามที่จะทำให้มัน simplify แล้วก็ simple มันใช้ง่ายที่สุดแค่บอกชื่อบอกชื่อที่อยู่นามสกุลเลขที่ แล้วก็กดเลขนิดๆหน่อยๆไม่ต้องซับซ้อนนะ เอาให้ใช้ได้นะครับเหมือนกับใช้ LINE ใช้อะไรอย่างเงี้ยให้ใช้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวกำลังออกแบบอยู่คิดว่าเกษตรกรทุกคนจะใช้ได้และใช้เป็นและใช้ง่าย
นอกจากนี้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรยังได้จัดทำศูนย์ข้อมูลการเกษตรแห่งชาติ ซึ่งจะเป็นการรวบรวมข้อมูลด้านการเกษตรทั้งหมด ถือว่าเป็น Big Data และมี AI ประมวลผลของข้อมูล ให้ทุกหน่วยงานสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์จากข้อมูลทั้งเกษตรกรผู้ผลิต มองตลาดในอนาคตปัญหาผลผลิตล้นตลาดจะแก้ไขอย่างไร ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวม และนำข้อมูลเข้าสู่ระบบนำความสำเร็จในอดีตตอบคำถามในอนาคต ทดแทนระบบเดิมที่ใช้คนเป็นผู้ตอบคำถามหรือประมวลผล ซึ่งศูนย์ข้อมูลนี้จะนำไปสู่การกำหนดทิศทางและผลผลิตและการเกษตรของไทยในอนาคต
แหมต่อไปเกษตรนี่ต้องทันสมัยนะคะ
แหม ก็ ต้องอย่างน้อยผมว่าสมาร์ทโฟนสมัยนี้ก็ไม่ได้แพงนะ 2-3 พันก็ซื้อได้แต่ที่สำคัญก็คือว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็ออกมา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพูดกันภาษาง่ายๆคือมันเป็น beta version ก็คือการทดลองใช้กันอยู่
ทดลองอยู่นะคะแต่ว่าอนาคตเนี่ยเกษตรกรสามารถที่จะออกแบบฟาร์มนะคะได้ด้วยตัวเองเพราะว่าคำว่าฟาร์มเนี่ยหมายถึงที่ดินของเกษตรกรนะคะ
ทดลองอยู่นะ ครับ ฮะ
คำว่าดีย่อมาจากดีไซน์นะคะนั่นก็คือการ
อ๋อ ออกแบบ
ออกแบบฟาร์มออกแบบผ่านโทรศัพท์มือถือนี่แหละนะคะออกแบบว่าเราจะปลูกอะไรดีนะคะแล้วปลูกอะไรที่มันขายได้กำไรดีๆเห็นไหมน้องไกด์เทคโนโลยีนี่แบบ
ฟาร์ม ครับแหม ช่วยมาก
มาเร็วแล้วก็ช่วยได้มากเลย